เมื่อเราพูดถึง Humanoid นะครับ Humanoid เนี่ยมันคือ Object ตัวหนึ่งนะครับที่จะอยู่ในตัวผู้เล่นทุกคนแล้วก็จะอยู่ในตัวของพวกบอทพวก monster พวกศัตรูของเราทั้งหลายอะที่เราเจอกันอะไอพวกนั้นก็มี Humanoid เหมือนกันนะครับซึ่ง Humanoid เนี่ยถามว่ามันคืออะไรครับแล้วมันอยู่ในไหน เอาง่ายๆนะครับ คุณลองเข้าเกมของคุณดูนะครับ แล้วมาที่ตัวละครคุณนะครับ แล้วกด show children อย่างนี้ออกมา มันคืออันนี้ครับ นี่แหละ อันนี้นั่นแหละครับ คือสิ่งที่เราพูดถึงนะครับ มันเป็นโลโก้รูปคนสีส้มๆอย่างนี้นะครับ ซึ่งด้านในเนี่ยมันก็จะมีแบบพวกข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับตัวละครของเรานะครับ อย่างเช่นแบบพวกความเร็วในการเดิน พวกค่าความสูงในการที่เราสามารถที่จะกระโดดได้ อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้นี่แหละคือ Humanoid นะครับ แล้วการที่คุณสามารถที่จะตั้งค่าหรือว่าเซตค่าอะไรต่างๆใน Humanoid ได้เนี่ย มันจะต่อยอดอะไรคุณได้เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก skill ต่างๆเลยอะไรต่างๆ คือผมบอกเลยนะ ถ้าคุณเอาเรื่องนี้ไปใช้เนี่ย มันจะต่อยอด skill คุณไปได้หลาย way มากนะครับ แล้วเท่านั้นไม่พอครับ ใน Humanoid นะครับ ถ้าเรากดโทนอะว่า children ของมันมีอะไรบ้างเนี่ย มันยังมีแบบ Humanoid description มีอะไรแบบเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยไม่ใช่ส่วนสำคัญของคลิปนี้นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะพูดกันเรื่องของ Humanoid โดยตรง ซึ่ง Humanoid เนี่ยก็เหมือนที่ผมกล่าวไปในต้นคลิปนั่นแหละครับ ที่ว่ามันใช้ในการเก็บภาพของ character ซึ่งโอเคเราจะมาเข้าเนื้อหากันเลย ส่วนแรกเลยนะครับก็คือ Camera Offset เนี่ยอันนี้ผมไม่รู้มันคืออะไรนะไม่เคยใช้ แต่เท่าที่ดูเนี่ยน่าจะเกี่ยวกับพวกกล้องอะไรพวกนี้แหละ มันขึ้นชื่อว่า Camera เนาะต่อมานะครับก็คือเรื่องของ distance display distance type มันก็คือการที่ให้โชว์ชื่อของตัวละครเราหรือเปล่านะครับอย่างตรงนี้เนี่ยค่า default ของมันเนี่ยก็คือ viewer นะครับก็คือให้โชว์ตลอดเวลานะครับส่วนถ้าปรับเป็น subject เนี่ยก็คือถ้าหากว่ามี part หรือมีอะไรเนี่ยมาบังตัวละครเราอยู่เนี่ยจะมองไม่เห็นชื่อของเรานะครับแล้วอันสุดท้ายเนี่ยก็คือ none นะครับก็คือปิดไปเลยไม่ต้องโชว์เลยนะครับส่วนอันนี้ display name อันนี้ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะแล้วก็อันต่อมาครับ health display distance นะครับก็คือระยะที่คนอื่นเนี่ยจะมองเห็นหลอดเลือดของเรา ซึ่งค่า default ของมันเนี่ยก็คือ 100 นะครับส่วนต่อมาเนี่ย health display type ก็คือรูปแบบที่จะโชว์หลอดเลือดนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะถูกตั้งไว้ที่ display when damage ก็คือจะโชว์หลอดเลือดเฉพาะตอนที่เราโดน damage แต่ว่ามันจะมีอีก 2 ตัวก็คือ always off กับ always on นะครับ always on เนี่ยก็คือจะโชว์ตลอดเวลาเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น always off เนี่ยก็คือปิดตลอดเวลาไม่ต้องโชว์ให้ใครเห็นนะครับ ซึ่งค่า default ของมันนะก็คือ display when damage name humanoid นี้ก็ไม่ต้องไปปรับนะครับ เพราะว่าเวลาเราแก้ไขอะไรอ่ะมันจะได้เรียกง่ายเนาะ humanoid นะครับ แล้วก็อันนี้ name display distance นะครับ ก็คือระยะห่างที่คนอื่นเนี่ยจะมองเห็นชื่อของเรานะครับ ค่า default ของมันเนี่ยก็คือ 100 นะครับ ใครที่อยู่เกิน 100 ไปก็จะมองไม่เห็นชื่อเรานะครับ ส่วน name occlusion นี่ที่ผมไม่รู้จริงๆ ส่วน rig type นะครับ อันนี้เนี่ยผมไม่แนะนำให้ปรับเล่นนะครับ เพราะว่าตัวละครของแต่ละคนนะครับมันจะมีความแตกต่างกันบางคนก็เป็น R15 บางคนก็เป็น R6 ซึ่งถ้าคุณรู้ว่ามันจะแก้ไขอะไรยังไงแบบเอาเป็นว่าถ้าคุณเซียนแล้วอ่ะคุณก็แก้ไขได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าคุณยังไม่เซียนมากเกี่ยวกับพวก rig อะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยแนะนำให้ปรับนะครับแล้วก็ root part อ๋อใช่อีกอย่างหนึ่งครับมันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่ชื่อว่า humanoid root part ด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังไว้ทีหลังนะครับคราวนี้ครับอันนี้ก็คือ break joints on death ก็คือเวลาที่ตัวละครของเราเนี่ยตายเนี่ยตัวละครของเราเนี่ยจะเขาเรียกไงอ่ะ จะแบบแตกสลายออกมาแตกสลายอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือ break joints on death นะครับ ก็คือถ้าตัวละครเราตายนะชิ้นส่วนของตัวละครเรามันจะแยกออกจากกันครับมันจะสลายออกไปเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราติ๊กออกเนี่ย เวลาเรา reset ตัวละครครับ หรือว่าเราตายเนี่ย ตัวละครเราก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้อ้าวเฮ้ย <laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ <laughs> หรือว่าผมปรับที่ฝั่งของ client นั่นเลย ลองปรับที่ฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ดูนะครับ อาจจะได้ นี่นะครับ มาตรงนี้ humanoid นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น break joints on death นะครับ เอาออกแล้วก็กลับมาที่ client เหมือนเดิมแล้วก็ reset ตัวละครนะครับ โอเคได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งอันนี้ก็คือ break joints on death นะครับ ต่อมาครับ ส่วนต่อมาก็คือ evaluate state machine กับ requires next อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมาครับก็คือส่วนของ auto rotate อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นแบบว่าแบบเวลาตัวละครเราแบบสมมุติเราเล่นในโทรศัพท์อะครับแล้วแบบเราหันหน้าตัวละครไปทางไหนอะกล้องมันจะหันตามอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะครับ ส่วนต่อมาครับ floor material floor material ก็คือเวลาที่ตัวละครเราเนี่ยยืนอยู่บน part สัก part เนี่ยตอนนี้ผมยืนอยู่บน base plate นะครับตรงนี้ แล้วมันจะตรวจจับครับว่า material ของ base plate เนี่ยมันคืออะไรนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ย material ของ base plate เนี่ยก็คือพลาสติก เพราะฉะนั้นเนี่ย floor material ของเราเนี่ยก็คือพลาสติกเหมือนกันเห็นไหมซึ่งตัวนี้เนี่ยค่านี้เราปรับไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นค่าที่จะ detect เวลาที่ตัวละครเราเหยียบอะไรสักอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับเราแก้ไม่ได้นะครับส่วนตรงนี้ครับจัมครับอันนี้เนี่ยโดยปกติเนี่ยมันจะไม่ติ๊กนะครับแต่เวลาเราติ๊กเนี่ยตัวละครเราจะกระโดด ซึ่งนี่มันก็ไม่ได้กระโดดอะไรนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ติ๊กเอาไว้นะครับก็คือตัวละครอ่ะก็คือถ้าหากว่าเราติ๊กเนี่ยตัวละครเราจะกระโดดนะครับแต่อันนี้ที่ผมติ๊กแล้วมันไม่กระโดดเพราะว่าผมปรับที่ฝั่ง client นะครับเราต้องมาที่ฝั่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับ นะลองปรับดูนะครับผมไม่รู้มันจะได้ไหมได้ครับผมจริงด้วยโอเคลองสังเกตดูดีนะครับพอผมติ๊กถูกแล้วเนี่ยมันจะติ๊กกลับทันทีนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถกระโดดค้างไว้ได้นะครับโอเคคราวนี้ในส่วนต่อมาครับก็คือส่วนของ move direction ครับตรงนี้ก็ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับถามว่า move direction เนี่ยมันคืออะไรนะครับให้คุณลองสังเกตครับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดอันนี้ขึ้นมานะครับเปิด view selector ก่อนนะครับคราวนี้รันเกมอีกรอบหนึ่งแล้วคุณคอยดูนะว่าเวลาที่ผมหันหน้าไปทางไหนหรือว่าเดินไปทางไหนเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับเอาไม่ขึ้นเหมือนเดิม <laughs> ไปช่างมันนะครับโอเคตรงนี้ครับ move direction นะครับคราวนี้ผมเดินไปด้านหน้านะครับสังเกตว่าแกน x เอ้ยแกน z เนี่ยจะเป็น-1นะครับพอผมเดินไปด้านหลังปุ๊บจะกลายเป็น 1พอผมเดินไปทางซ้ายนะครับแกน x จะกลายเป็น-1พอผมเดินไปทางขวาแกน x จะกลายเป็น1นะครับพอผมกระโดดไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับตอนแรกผมคิดว่าแกน y มันจะขึ้นแต่ว่าก็ไม่อะนะครับแล้วคราวนี้ครับถ้าว่าผมเนี่ยเดินไปทางด้านหน้าเฉียงขวานิดหน่อยนะครับเห็นไหมว่าแกน z เนี่ยจะเป็นเลขติดลบแต่ว่าแกน y เอ้ยแกน x เนี่ยจะเป็นเลขเต็มบวกนะครับจำนวนเต็มบวก ประมาณนี้มันก็คือทิศทางที่เราหันไปนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นค่าที่เราไม่สามารถแก้ไขได้เหมือนเดิมนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยไอ้ค่านี้เนี่ยเขาจะใช้ในการตรวจสอบพวกอะไรต่างๆนะครับแบบว่าตัวละครเราหันหน้าไปทางไหนอะไรเงี้ยให้แบบ dash ไปทางนั้น ซึ่งเอาจริงๆผมก็เคยใช้ตัว move direction เนี่ยในการทำ system อะไรบางอย่างอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นคลิปสอนทำระบบ dash อันนั้นก็คือ move direction เหมือนกันนะ แล้วก็ต่อมาครับ อันนี้เนี่ยก็คือ platform stand นะครับ ถ้าผมคลิกเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นครับก็คือตัวละครผมจะยืนนิ่งไปเลยนะครับ ก็คือเนี่ยเราจะขยับไม่ได้เลยนะครับเห็นไหม นี่เหมือนแบบเหมือนตัวละครเราโดน freeze อยู่นะครับแต่ถ้าเราติ๊กออกปุ๊บเราก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับจะมีแบบเขาเรียกไง ragdoll นิดหน่อยนะครับแล้วคราวนี้ครับต่อมาก็คือ seat part ตรงนี้เราก็ไม่สามารถแก้ไขได้เหมือนกันครับ seat part เนี่ยบางทีแบบเราไปนั่งอยู่บนเก้าอี้หรือนั่งอยู่บนรถอะไรเงี้ยมันจะเอาชื่อของ part ที่เรานั่งทับอยู่เนี่ยครับเอามาใส่ในนี้นะครับอันนี้ก็คือ seat part นะครับ seat มันแปลว่าที่นั่งนะครับแล้วก็ sit เนี่ยก็คือนั่ง นะครับมันก็ไม่มีอะไรมันก็คือเล่นแอนิเมชันนั่งเฉยๆส่วนในนี้ target point ที่ผมไม่ทราบจริงๆ walk to part อันนี้น่าจะเป็นการแบบว่าถ้าหากว่าผมติ๊กอันนี้เนี่ยแล้วเลือกเป็นไอ้นี้นะครับ spawn location นะครับแล้วผมลองติ๊กดูก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเคช่างมันแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเอาเฮ้ย <laughs> อะไรเนี่ยคือลบ humanoid ออกนะครับเลยเดินไม่ได้ไปเลยเมื่อกี้แล้วก็ไอ้เมื่อกี้นี่แหละนะครับคือเหตุผลที่ว่าคุณไม่ควรลบ humanoid ออกจากตัวละครคุณนะไม่งั้นตัวละครคุณจะเอ๋อไปเลยอย่างเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ผมเผลอลบ humanoid ออกไปโดยไม่รู้ตัวนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยส่วนต่อมาครับก็คือ walk to point เนี่ยอันนี้เนี่ยก็คือเป็นพิกัดครับที่คุณจะใส่ได้ว่าให้ตัวละครคุณเนี่ยเดินไปไหน โดยที่มันจะเดินไปแบบ auto เลยด้วยนะคุณไม่จำเป็นต้องตั้งค่าอะไรมากนะครับอย่างสมมติผมใส่เป็นแกน x 10แกน y 0แกน z 20อะไรเงี้ยแล้วคุณกด enter ปุ๊บ เห็นไหมครับว่าอันนี้ผมไม่ได้กดอะไรเลยนะไม่ได้กดเดินนะครับมันเดินไปของมันเองนะครับสมมุติผมเปลี่ยนเป็น200แล้วกันนะครับ แล้วก็ z ลบ200แล้วลอง enter ดูนะครับอันนี้ผมไม่ได้กดอะไรเลยนะนี่ มือผมไม่ได้กดอะไรไม่ได้แตะอะไรเลยด้วยนะครับมันเดินไปของมันเองนะครับก็คือตัวละครเราเนี่ยมันจะเดินไปที่พิกัดของตรงนี้ครับก็คือพิกัดที่ x 200 y 0แล้วก็ z ลบ200นะครับประมาณนี้ครับซึ่งอันนี้เนี่ยไอ้ตรง walk to point เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะใช้ในการที่จะเป็นการเล่นแอนิเมชันให้ผู้เล่นโดยที่แบบผู้เล่นจะแบบเดินไปตรงนู้นเดินไปตรงนี้เองอะไรประมาณนี้ครับโดยที่คุณจะไม่สามารถควบคุมตัวละครคุณเองได้ อะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าอาจจะใช้ในพวก AI อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับพวกบอทนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมดูพวกบอทส่วนใหญ่เขาไม่ใช้อันนี้กันนะครับเขาจะใช้เป็น service อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งผมจะยังไม่สอนในคลิปนี้นะครับเรื่องของบอท <laughs> นะครับคราวนี้เนี่ย walk to point เราจบไป auto scaling enable อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะครับโอเคคือผมก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับ <laughs> โอเคคราวนี้ health ก็คือหลอดเลือดของเรานั่นแหละนะครับหลอดเลือดของผมเนี่ยตอนนี้มี100นะครับถ้าว่าผมปรับเป็น50มันก็จะเหลือ50เหมือนเดิมเห็นไหม นะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเลือดของเราเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยนะถ้าหากว่าแบบเราโดน damage นะครับเพราะว่ามันจะมีสคริปต์ตรงนี้อยู่นะครับที่ชื่อว่า health นะครับมันจะเป็นสคริปต์ที่ว่าแบบถ้าหากว่าตัวละครเราแบบโดน damage อะไรเงี้ยมันจะค่อยๆเพิ่มเลือดให้นะครับประมาณนี้นี่ก็เป็นสคริปต์ง่ายๆนะครับแต่ว่าที่ผมปรับเลือดตัวเองเหลือ50แล้วมันไม่ขึ้นให้นะเพราะว่าผมปรับที่ฝั่งของ client นะครับเราต้องปรับที่ฝั่งของเซิร์ฟเวอร์มันถึงจะขึ้นให้แต่ก็ช่างมันเถอะครับเราก็ปรับเป็น100เหมือนเดิมโอเคคราวนี้ครับ hip height เนี่ยอันนี้คืออะไรอันนี้มันคือแบบถ้าแปลตรงตัวมันก็แปลว่าความสูงของสะโพกครับแต่ว่าเอาจริงๆมันก็ไม่เชิงว่าสะโพกคือคุณลองเปรียบเทียบดูแล้วกันนะครับตอนนี้มันคือ2ถ้าผมปรับเป็น3คุณลองดูนะเห็นไหมครับว่าเท้าผมเนี่ยจะสูงจากพื้นมานิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าหากว่าผมกับปรับกับเป็น 2.8 แล้วกัน นะครับมันก็จะลดลงมานะครับถ้าปรับเป็น 2.5 ประมาณนี้ 2.4 2.3 ประมาณนี้ครับถ้าว่าผมปรับเป็น1ไปเลย ก็เป็นแบบนี้นะครับ คือเขาเรียกไงอะแบบความสูงของข้อเท้าเรามั้งนะผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันนะครับ แต่มันจะเป็นประมาณนี้ครับ ถ้าหากว่าเราปรับต่ำๆตัวละครเรามันก็จะนะครับเท้าทะลุพื้นไปเลยนะครับ ซึ่งผมก็จะปรับกลับเป็น 0.5 แล้วกันนะ ผมไม่รู้ว่าค่าดั้งเดิมมันคืออะไร 0.4 นะ 0.3 นั่นแหละคราวนี้ max health ครับ ก็คือ max ของหลอดเลือดของคุณนั่นแหละ ประมาณนั้น ถ้าหากว่าผมปรับเป็น 999 นะครับ เลือดผมตอนเนี้ย health โดยปกติของผมเนี่ยมันคือ 100 ใช่ไหมแต่ว่าเลือดเต็มของผมอ่ะมันคือ 999 เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็จะแดงแจ๋อย่างนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่แปลกใจนะครับ เราก็ปรับเป็น 999 มันก็เต็ม แล้วก็ส่วนต่อมาครับ max slope angle เนี่ยอันนี้จะซับซ้อนเล็กน้อยแต่ก็จริงๆมันก็ไม่ซับซ้อนมากหรอกนะครับ มันก็คือระดับความชันที่ตัวละครของเราเนี่ยจะสามารถยึดเกาะได้นะครับ อย่างสมมติผมสร้าง part ขึ้นมา โอเค คราวนี้ผมจะเดินขึ้นไปเหยียบนะครับ ซึ่งผมก็จะสามารถเหยียบได้โดยปกตินะครับ เพราะว่า max slope angle ของผมเนี่ยมันคือ 89 เนี่ยนะครับ มันก็คือระดับองศาความชันของพื้นที่ตัวละครของเราเนี่ยจะสามารถยึดเกาะได้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันคือ 89 นะครับ คือแบบอีก 1 องศามันก็ 90 แล้วมันก็คือแบบตั้งตรงแล้วอะนะครับ ซึ่งอย่างตัวนี้ครับ part นี้เนี่ยไอ้ที่ผมสร้างมาเนี่ยมันกี่องศาวะประมาณ 28 องศานะครับลบ 28 องศา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าว่าผมเนี่ยปรับ max slope angle ของผมเนี่ยต่ำกว่า 28 นะครับ ตัวเราจะสไลด์ลงมานะครับ เห็นไหมจะยึดเกาะไม่ได้นะครับ นี่นะครับ กระโดดไม่ได้ด้วยนะครับเนี่ยดูนะ เนี่ยผมกดกระโดดอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย นี่จะกระโดดไม่ได้เลยนะครับ คือเราจะยึดเกาะไม่ได้นะครับ อันนี้เนี่ยก็คือ max slope angle นะครับ ซึ่งผมก็จะปรับกลับเป็นเหมือนเดิมก็คือ 89 นะครับ คืออีกเซนเดียวมันก็ 90 แล้วนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยครับผมเคยอันนี้อยู่ เคยเล่นอยู่นะครับ ก็คือผมปรับไว้1เลยนะครับ แล้วผมก็มาปรับอันนี้ครับ ความชันของ part เนี่ย ให้มันอยู่ที่แค่2ก็พอนะครับ นี่ประมาณนี้เลย เห็นไหมตัวละครผมไหลแล้ว <laughs> นี่ประมาณนี้นะครับ คือถ้าคุณปรับน้อยๆนะครับ ปรับสัก1ปรับ คือแค่10เนี่ยก็น่าจะหนักแล้วครับ แค่เนี่ยเอียงแค่นี้มันยังเกาะไม่ได้เลยนะครับ คือตัวละครคุณจะขาอ่อนมากๆนะครับ นี่โอ้โห อ่อนแออย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็ผมปรับเป็น 89 เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าคุณปรับเป็น 90 มันปรับไม่ได้นะครับ มันจะได้แค่แบบ 89.9 อะไรเงี้ย ซึ่งแบบอีก 0.1 มันก็ 90 แล้ว <laughs> นะครับ แต่ก็ช่างมันดีครับ ต่อมาครับก็คือ walk speed ก็คือความเร็วในการเดินนั่นแหละนะครับ นี่ประมาณนี้ ถ้าผมปรับเป็นสัก 1,000 ผมก็จะกลายเป็น The Flash นะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ นี่ อันนี้ก็คือ walk speed นะครับ ค่า default ของมันเนี่ยก็คือ 16 นะครับ ส่วนต่อมาครับเป็นส่วนที่เอาจริงๆมันก็เกือบจะสุดท้ายแล้วนะ แต่ว่ามันก็ไม่ท้ายสุดนะครับ ก็คือเรื่องของ auto jump enable นะครับ ก็คือตัวละครของเราเนี่ยจะกระโดดแบบ auto นะครับ ซึ่งคุณจะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าติ๊กเนี่ยตัวละครมันก็จะกระโดดให้แบบ auto นะครับ เวลาแบบคุณไปเจอ part อะไรที่แบบมันสูงแบบพอดีที่คุณจะกระโดดได้นะครับ ส่วนต่อมาก็คือ jump height ครับ ซึ่งมันก็คือความสูงที่ตัวละครของคุณเนี่ยจะสามารถกระโดดได้นะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยมันก็คือ 7.2 นะ มันคือค่า default นะครับ ผมก็จะกระโดดได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าผมปรับเป็นสัก 100 ผมก็จะ ลอยไปเลยนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะปรับเป็น 7.2 เหมือนเดิม แล้วคราวนี้ use jump power คืออะไร มันก็แค่เปลี่ยนจาก jump high เป็น jump power ครับ ซึ่งถามว่ามันต่างกันไหมมันก็ไม่ต่างอ่ะ มันแค่มันอยู่ที่คนถนัดมากกว่าครับ ผมถนัดใช้ jump high นะครับ ใครถนัดใช้ jump power ก็แล้วแต่นะ มันก็ไม่ต่างกันนะครับ ผมปรับเป็น 100โอ้ยเอ้ย100สิ <laughs> 100อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าปรับเป็น 50 เหมือนเดิมเนี่ย มันก็ซึ่งจริงๆค่ามันก็เท่ากัน มันไม่ต่างกันนะครับ มันอยู่ที่คนถนัดจะใช้ยังไงนะครับ อันนี้แหละก็คือความสามารถของ Humanoid นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ผมบอกว่าจะอธิบายตอนท้ายคลิปก็คือเรื่องของ Humanoid Root Part มันก็คือไอ้ตรงนี้ครับนี่มันคือ part สี่เหลี่ยมโง่ๆนั่นแหละนะครับ มันไม่มีอะไรหรอกนะครับ เดี๋ยวผมปรับให้ดู ตอนนี้ความโปร่งใสของมันเนี่ยคือ1นะครับ ผมจะปรับเป็น0นะครับ นี่นะครับ มันก็คือเนี่ย part เหลี่ยมๆตรงนี้นะครับ ซึ่งถามว่ามันมีความสำคัญอะไรขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ มันจะเปรียบเสมือนแบบจุดศูนย์กลางของผู้เล่นซะมากกว่านะครับ อย่างถ้าหากว่าคุณมาที่ตัวโมเดลของผู้เล่นนะครับ แล้วคุณมาดูที่ primary part เนี่ย primary part มันคือ part หลักของโมเดลนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ ซึ่ง primary part ของเนี่ยตัวละครคุณเนี่ยมันก็คือ humanoid root part นั่นแหละนะครับ มันก็ไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับ มันก็เป็นแค่จุดศูนย์กลางของ player เท่านั้นนะครับ ไม่มีอะไรมาก ใครที่สงสัยเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับ humanoid เนี่ย คุณสามารถเม้นถามผมในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ อย่าเก็บความสงสัยของคุณไว้คนเดียวนะครับ คุณสามารถแชร์ได้นะครับ คนอื่นเขาก็จะสามารถเรียนรู้จากเม้นต์ของคุณได้ด้วยนะครับ